มาแบตเตอรี่กันครับผม ผมมันตัวรถ gladius นะครับ มาดูนะครับ อันนี้เป็นแบตเดิมครับ ยี่ห้อของ โอ ดี แบตเตอรี่ครับ เปลี่ยนนะ โอ้โห เปลี่ยนอะไรวะครับ เดี๋ยวดูนะครับ แบตใช้มาประมาณสามปีเลยนะครับ เริ่มจากการถอดขั้วลบก่อนนะครับ ถอดขั้วลบเสร็จแล้วก็ตามมาด้วยขั้วบวกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดดูทำถอดเสร็จนะครับ เป็นตัวของยี่ห้อ อาร์ อาร์ นะครับ รุ่น จี ที เก้า แอล บี เอ บี เอส นะครับ ขนาดนะครับของตัว gladius หกห้าศูนย์ นะครับ นี่ครับ ขนาดนะครับ วันนี้ครับ แบตค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ใช้กับตัว ซี บี อาร์ หรือว่า Ninja นี่ได้อยู่นะครับ อ่า ความกว้างตรงนี้นะครับ กว้าง ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สูง หนึ่งร้อยหก แล้วก็ ด้านข้างนะครับ แปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ เดี๋ยวออกมาดูนะ เทก่อนครับผม แป๊บนึงนะอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ นี่เป็นขั้วบวกนะครับ สีแดง นี่ขั้วลบนะครับ เป็นแบต สัญชาติไทยเหมือนกันนะครับ High Performance อืม Mid ใช่ มันแบตสัญชาติไทยเหมือนกันนะครับ ภายในกล่องจะให้เป็น นะครับ น็อตนะครับ สองชุดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่กันนะครับ ครับ วันนี้ผู้ช่วยเลี้ยงลูกนะครับ หนูทักทายกล้องหน่อยครับ เบนมาทักทายหน่อย เออเออ มาดูครับ
มันจีนเตรียมดังแล้วยังลูก
เริ่มจะใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ ขันแน่นนะครับ โอเค แน่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้วลบกันครับ เดี๋ยวตามมาดูขั้วลบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ผลลัพธ์กันนะครับ โอเคผม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัดชึ่งเดียวติดไหมครับ ลองกำคัดก่อนนะครับ กำคัดแล้วก็สตาร์ทนะครับ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับ ชึ่งเดียวติดจริงด้วยครับ แบต แบตยังใหม่นะครับ แบตยังแรงอยู่นะครับ ชึ่งเดียวติดครับผม มาดูนะครับ รอบคัน ชึ่งเดียวติดนะครับ ฟังเสียงกันนะครับ อันนี้ใส่จุกลดเสียงมาแล้วนะครับ ฟังเสียงกันครับ โอเคครับผม